สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ การพามาชมดอกไม้สวยๆนะครับ โดยดอกไม้ที่ผมจะพามาชมวันนี้นะครับ ก็คือ ดอกของเก๋งจีนพรมเปอร์เซียนะครับ เก๋งจีนพรมเปอร์เซียก็เป็นเก๋งชนิดหนึ่งนะครับ ที่ให้ดอกขนาดใหญ่ สวยงามสีสันแปลกตาแบบนี้เลยนะครับ โดยเก๋งจีนพรมเปอร์เซียนะครับ ก็จะมีลวดลายที่แตกต่างรวมทั้งสีนะครับ แตกต่างกันไปตามเบอร์ของเขานะครับ มีทั้งเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ ส่วนต้นที่เห็นอยู่นี้บ้านผมก็จะเป็นเบอร์ 4 นะครับ เป็นพรมเปอร์เซียเบอร์ 4 ก็จะมีลักษณะ แบบนี้เลยครับ ดอกจะเป็นสีแดงนะครับ ปลายกลีบก็จะเป็นสีเหลือง สวยงามแปลกตานะครับ กลีบของเขาก็จะเป็น 5 แฉกแบบนี้เลยครับ ลักษณะจะคล้ายกับ ผีเสื้อนะครับ แปลกมากๆเลยครับ พรมเปอร์เซียเขาจะมีกลิ่นนะครับ กลิ่นของเขาก็จะเหม็นมากๆเหมือนกันครับ เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ที่ เขาจะสร้างกลิ่นที่เหม็นแบบนี้ขึ้นมาเพื่อล่อให้แมลงวันมาผสมเกสรเขาเพื่อติดฝักเป็นการขยายพันธุ์ของ เขานะครับ พืชบางชนิดก็จะมีกลิ่นหอมเพื่อล่อแมลงมาผสมเกสรนะครับ ส่วนตระกูลเก๋งส่วนใหญ่ที่ผม เจอนะครับ ที่ปลูกเลี้ยงไว้ก็จะมีกลิ่นเหม็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ พรมเปอร์เซียกลิ่นของเขาก็จะแรงมากๆเหมือนกันนะครับ ดอกสวยแต่ก็ให้กลิ่นที่เหม็นครับ สวยมากๆนะครับ ครั้งนี้ที่บ้านของผมนะครับ ก็จะออกมาพร้อมกัน 3 ดอกนะครับ อีกดอกหนึ่ง ยังไม่บานนะครับ น่าจะบานพรุ่งนี้ครับ แต่สีสันของเขาสวยมากๆเลยนะครับ พรมเปอร์เซียปลูกไม่ยากนะครับ การปลูกเลี้ยงของผมก็คือปลูกเลี้ยงเหมือนแคคตัสโดยทั่วไปเลยครับ ดินที่ใช้ผมก็ใช้ดินที่ปลูกแคคตัสนะครับ เน้นการระบายน้ำนะครับ และความโปร่งเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเน่านะครับ ดินของผมก็จะเป็นดินที่ผสม ใบก้ามปูหมักครับ หินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ครับ เป็นดินชนิดเดียวกับที่ปลูกแคคตัสโดยทั่วไปเลยครับ เพราะว่าผมก็เลี้ยงรวมกับแคคตัสไว้นะครับ การให้น้ำนะครับ แล้วแต่สภาพอากาศนะครับ แต่ช่วงฤดูร้อนแบบนี้ผมก็จะให้น้ำ 3-4 วันครั้งนะครับ หรือช่วงฤดูฝนผมก็จะให้น้ำแค่สัปดาห์ละครั้งนะครับ เนื่องจากว่าแดดน้อยครับ พรมเปอร์เซียเป็นเก๋งที่ทนแล้งได้ดีมากๆนะครับ หากเขาได้รับแดดเยอะต้นของเขาก็จะ มีกิ่งที่เป็นสีแดงๆเขียวๆแบบนี้นะครับ เขาก็จะให้ดอกได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเลี้ยงในที่ที่แดดน้อย ต้นของเขาก็จะเป็นสีเขียว แต่ เขาจะมักไม่ให้ดอกนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ต้องการแสงมากๆเหมือนกันนะครับ สวยน่าสะสมเหมือนกันนะครับ สำหรับ พรมเปอร์เซียเบอร์ 4นะครับ ลวดลายของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนเช้านะครับ เขาก็จะบานออกมาสวยนะครับ แต่พอ สายๆหน่อยเขาก็จะ บิดกลีบไปด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะตอนเช้าตอนที่ผมเห็นเขาบานครั้งแรกกลีบเขาก็ยัง บานเสมอกันนะครับ ตอนนี้กลีบเขาเริ่มบิดไปทางด้านหลังแล้วนะครับ สวยงามครับ สำหรับการขยายพันธุ์นะครับ พรมเปอร์เซียสามารถขยายพันธุ์ได้โดยการปักชำกิ่งนะครับ โดยการเด็ด กิ่งเล็กๆของเขานะครับ ไปปักชำ ได้เลยครับ โดยเคล็ดลับของผมนะครับ ก็คือหลังจากที่เราเด็ดหรือว่าตัดกิ่งของเขานะครับ เราต้องเอาต้นที่มีแผลอยู่นะครับ ไปพัก ในที่ร่มรอให้แผลเขาแห้งก่อนนะครับ ผมจะพักไว้ประมาณ 3-5 วันนะครับ รอแผลของเขาแห้งนะครับ ก็นำมาปักชำในดินที่ปลูกปกติได้เลยครับ หลังจากปักชำไปแล้วนะครับ รดน้ำพอชุ่มๆที่หน้าดินนะครับ รอให้เขางอกรากมาก่อนนะครับ ถึงจะรดน้ำครั้งละเยอะๆได้นะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ สังเกตถ้ามียอดของเขาเริ่มมีสีเขียวนะครับ แสดงว่ารากของเขา เริ่มงอกออกมาแล้ว เราก็สามารถเพิ่มการรดน้ำให้เขาได้เลยนะครับ ดอกของเขาสวยมากๆเลยนะครับ ยิ่งเวลาที่เขาออกดอกพร้อมกันเยอะๆนะครับ สวยมีเสน่ห์แปลกตามากเลยครับ พรมเปอร์เซียเป็นตระกูลเก๋งที่สวยงามทั้งลำต้นและดอกนะครับ ช่วงที่เขาไม่มีดอกลำต้นของเขาก็สวยงามมากๆนะครับ ห้อยออกมาเป็น เส้น มีหนามเล็กๆแบบนี้นะครับ หนามของเขาก็คมนะครับ สวยงามนะครับ หากผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้นะครับ ก็หาพรมเปอร์เซียมาลองปลูกกันนะครับ สวยทั้งต้นและดอกครับ แต่กลิ่นของเขาค่อนข้างที่จะเหม็นนะครับ ช่วงที่เขาออกดอกครับ แต่ดอกของเขาสวยมากๆเลยนะครับ อย่าลืมหามาปลูกเลี้ยงกันนะครับสำหรับพรมเปอร์เซียนะครับ บ้านผมต้นนี้ก็จะเป็นพรมเปอร์เซียเบอร์ 4 นะครับ เดี๋ยวผมจะหามาสะสมอีกหลายๆเบอร์นะครับ เพราะว่าดอกของเขาสวยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนปลาดาวเลยครับ มี5แฉกแบบนี้นะครับ สวยมากๆครับ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชม ดอกไม้ชนิดอื่นๆ รวมทั้งกล้วยไม้อีกนะครับ ขอบคุณครับ